สนับสนุนโดย Operation บิม การสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุล เป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ
อะไรครับ
แพ้ยุงค่ะบางทียุงกัดแล้วคัน
อ๋อเรารู้รู้ตัวว่าแพ้ยุง
ค่ะแล้วก็อาหารทะเลก็แพ้
อาหารทะเลก็แพ้
ค่ะ
แพ้อะไรอีกไหมฮะ
อืม แค่ยาย้อมผม
แพ้ยาย้อมผมด้วยอ๋อ
ค่ะค่ะ ยาย้อมผมนี่จะขึ้นเป็นแผลเป็นเม็ดสิวๆคล้ายกับมีมีหนองมีเม็ดข้างในอะค่ะ
อืม คือถ้าไม่เจอพวกนี้ก็ไม่แพ้
ไม่แพ้ค่ะ
แต่พอยุงอย่างเงี้ยเลี่ยงไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
เกาะปุ๊บแพ้เลย
ก็ ค่ะมันเกาเกาแล้วทีนี้ก็ไปหาหมอหมอให้ยามาทา
ครับ
แล้วก็ทานยาแก้แพ้เม็ดเล็กๆสีเหลืองๆค่ะ
อืม
แล้วทาแล้วก็ไม่หาย
อืม
ทาตลอดแล้วก็ทานยาแก้แพ้ตลอด พอช่วงช่วงที่นอนหลับอ่ะมันจะจะไม่คัน
ครับ
แล้วมันก็หยุดหักหยุดคันนะคะ
อืมอ่ะแพ้ยุงอันนี้ถ้าคันเกาแล้วก็จะเป็นเป็นแผลแต่ถ้ายาย้อมผม
ค่ะ ค่ะค่ะ ยาย้อมผมนี่คันแล้วเป็นเม็ดขึ้นเม็ดเม็ดแบบเป็นสิวอะค่ะ
เออ อ่าฮะ
แล้วก็มันจะมีหัวขาวๆจะให้ลูกสาวบีบออกอยู่เรื่อยเลย
อ๋อถ้าถ้าถ้าใช้ยาย้อมผม
ค่ะ
มันก็จะขึ้นเป็นตุ่มขึ้นมา
ค่ะเป็นตุ่มเป็นตุ่มเป็นเม็ดเลย
แล้วบีบก็ก็
ก็ก็มีหนองขึ้นมาเป็นเม็ดขาวๆอะค่ะ
แล้วทายาทำหรือทำเออไปหาหมอไหมฮะ
ไม่ได้ทาค่ะ ไปหมอก็ให้ยา ยาแก้แพ้ค่ะ
ครับ
บอกว่าเป็นภูมิแพ้นะก็ให้ยาตัวเนี้ยมาทา
แต่ถ้าไม่เจอสามสี่อย่างนี้ก็ไม่แพ้ไม่เป็นอะไร
ค่ะ
อ๋ออ่ะเสร็จแล้วเป็นซีส
ซีสนี่เป็น เม็ดเท่านี้ค่ะ
ครับ
พออาบน้ำทุกวันก็เจอเจอตรงใต้รักแร้เนี่ยค่ะตรงแขน
หมายถึงพอเวลาเราคลำไป
ใช่ใช่ค่ะ
ก็จะขึ้นเยอะไหมฮะกี่เม็ด
ขึ้น ก็ประมาณนี้ค่ะครึ่งเซน
ไม่ไม่ไม่มีกี่เม็ดฮะ
เม็ดหนึ่งค่ะ
อ๋อเป็นตุ่ม
ค่ะเป็นตุ่มเม็ด
อยู่ใต้ผิวหนัง
ค่ะแล้วไปโดนมันก็จะเจ็บ
อ๋อเจ็บด้วย
เจ็บค่ะ จนจนบางครั้งช่วงมีอยู่ครั้งไปหาหมอหมอบอกว่าจะนัดผ่าเป็นซีส
อืม ครับ อืม
บอกลูกสาวบอกว่า แม่ให้ไปผ่าสิ บอกยังเดี๋ยวแม่ยังแม่ก็กลัวเนาะกลัวเหมือนจะไปผ่าตอนนิ่วในถุงน้ำดีอ่ะ
อืม อ๋อเคยเป็นนิ่วในถุงน้ำดี
เคยเคยเคยเป็นนิ่วในถุงน้ำดีแล้วไปผ่า
ครับ
มันพักฟื้นตั้งนานนะกว่าจะหายอะค่ะ
เออ เออฮะ
แล้วแผลเนี่ยรู้สึกว่าทรมานมาก
หายช้า
นอนก็ลำบากค่ะแผลแผลข้างในข้างในมันไม่หายแต่ข้างนอกอะแผลรู้สึกมันปิดหมดแล้วแต่ข้างในมันยังเจ็บๆอยู่
อืม อ๋ออ่าฮะเสร็จแล้วก็มีข้อเข่าอีก
ค่ะ ข้อเข่าอีกข้อเข่านี้หมายถึงว่าเป็นเมื่อปีห้าสองคืออายุเริ่มมากก็เริ่มเป็น
ครับ อืม
ก็เดินเดินไปเนี่ยก็ปวดแล้วพอเดินมากๆแล้วมันจะปวดแล้ว หมอก็บอกว่าเนี่ย หัวเข่าคุณสะบ้าไม่ดีนะ
อืมอืม
ก็ให้ยามาทาแล้วก็ยาอะไรนะยาแก้ปวดอะค่ะ
ครับ ครับ
ยาคลายเส้นด้วย
อืม
พักหลังนี่มันเป็นมันตรงตรงข้อนี้ด้วย
ครับ
บอกว่าแม่ ดูทีวีอยู่นั่นแหละแล้วก็โทรอยู่นั่นน่ะแล้วไม่ไปไปหาหมอสักทีไปหาหมอเดิมๆก็ให้ยาแก้ปวดมา
ครับ
ยาแก้ปวดก็ทานไปพอหมดสองอาทิตย์หมอก็นัดอีก
ก็ก็
ไปหาหมอเรื่อยๆสองอาทิตย์หมอก็นัดทีสองอาทิตย์หมอก็นัดทีอะค่ะ
ทรมานไหม
ทรมานค่ะ
รำคาญนะ
รำคาญด้วย
เออ
แล้วที่ทำงานก็บอกว่าบางที ไปแต่หาหมอดูร่างกายก็สมบูรณ์ดีทำไมไปบ่อย เขาบอก
อืม
มันเป็นข้างในเรามองไม่เห็น
อ๋อ
ก็บอกเงี้ยก็ปวด
อืม
ตอนแรกมันก็ปวดแต่ข้างขวานะคะ
ครับ
ข้างหลังมามาข้างซ้าย
ปวดบวมไหมฮะ
ใช่ปวดบวมค่ะจนบางทีขาบวมด้วย
บวมด้วย บวมจากจากท่านั่งหรือว่าท่าที่เราเดินปกติ
ถ้าที่เราเดินปกติอะค่ะ
อ๋อ
บางทีเดินไปหยุดไป ใช้ยานวดทีหนึ่งแล้วก็หยุดแล้วก็เดินต่อ
ครับ อืมอาการข้อเข่าแบบนี้นี่น่าจะเป็นข้อเข่าอักเสบหรือเปล่าฮะอาจารย์ครับ
เอ่อมันน่าจะเกิดจากอายุอะนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นข้อเข่าเสื่อม
ข้อเข่าเสื่อม
เอ่อข้อเข่าเสื่อมนี่เอ่อถ้าเสื่อมตอนแรกๆมันอาจจะไม่มีการอักเสบ
อืม
แต่พอเราใช้งานเดินอะไรมากๆอะไรเนี่ยมันก็อาจจะเกิดการอักเสบพอ
ค่ะ
ครับ
อักเสบมันก็อาจจะปวดบวมขึ้นมา
อืมอืมฮึส่วนซีสที่สันนิษฐาน
ค่ะ
ที่อยู่ใต้วงแขน
เอ่อซีสที่เป็นซีสเนื้อหรือซีสน้ำหมอบอกไหมคะ
หมอบอกไหมครับ
หมอบอกว่าเป็นชีสเนื้อ
อ๋อเป็นซีสเนื้อ
หมอนัดจะผ่าอยู่แต่ว่าไม่ไม่ยอมผ่าเพราะว่า
อันตรายไหมครับ
อันตราย
เอ่อคืออันนี้ต้องแพทย์ตรวจก่อนนะคะว่าเนื้อเป็นเนื้อแบบไม่ร้ายหรือเนื้อร้ายแต่จริงๆถ้าอยู่ใต้วงแขนแล้วก็เราสามารถคลำเจอนี่มันอยู่ไม่ลึกนะคะ
ครับ อืม ครับ
ผ่าหมอไม่ได้ไม่วางยาหรอกเอ่อหมออาจจะใช้เฉพาะยาชาเอ่อแล้วก็ผ่าออกอะไรเงี้ยนะคะ
ยาชา แต่มันเจ็บนะฮะอาจารย์
เออเนี่ยยังแปลกใจอยู่โดยปกติซิส
หมอก็บอกว่า
เออมันเป็นแบบไหนฮะ
ถ้ามันไม่ถ้ามันไม่เจ็บนี่อันตรายแต่ถ้าเรามีความรู้สึกเจ็บไปโดนมันแล้วไม่มีอันตรายอะค่ะ หมอเขาบอกมาอย่างนี้
ที่ยังนึกว่าเป็นแบบสิวหัวช้างอะไรเพราะมันอาจจะเกิดขึ้นตรงไหนก็ได้หรือเป็นฝีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืมอืมอืม
ค่ะ
ซึ่งฝีบางอย่างเนี่ยมัน
ไม่โผล่ออกมา
โอ้กว่ามันมันมันไม่โผล่มันอยู่เป็นก้อนอยู่อย่างนั้นอ่ะซึ่งซึ่งหมอเขาก็จะผ่าออก
ครับครับ อ่าฮะอ่าเสร็จแล้วทาน
ทานค่ะมาวันนั้นมาวันแรกอะตุลาห้าสี่อะมาวันแรกอะ
อ่าซื้อไปทาน ตุลาห้าสี่ครับ
ค่ะก็ซื้อไปทานเลย
ทานยังไงครับ
ทานก่อนนอนสอง
กด
สองสองแคปซูล
เฉพาะก่อนนอน
ใช่เฉพาะก่อนนอนค่ะ
สองแคปซูล นะฮะ
ประมาณ
คาดหวังอะไรก่อน อยากหายอะไรก่อน
อยากหายอยากคือรำคาญ
อยากหายจากอะไรจากภูมิแพ้หรือจากข้อเข่าหรือจาก
จากจากภูมิแพ้ค่ะก่อน
อ่าอยากภูมิแพ้หายก่อน
ตอนแรกเป็นภูมิแพ้ก่อนค่ะ
อ่า
แล้วก็อยากหายก็เลยทาน ก่อนนอนสอง
ครับ
พอทานไปประมาณสามอาทิตย์
อืม
มันเริ่มไม่มีอ่ะผดผื่น ตรงนี้ตรงที่เป็นผดผื่นที่เป็นแผลเนี่ยมัน
อ่า ที่ยุงกัดอะไรต่างๆเออเออ
ค่ะค่ะมันแห้งหมดเลย มันแห้งแล้วทีนี้คนเขา
หนังศีรษะที่โยโดนยาย้อมผม
ค่ะเขา
ก็ไม่ขึ้น
ก็ไม่ขึ้นแล้วทุกๆที่เรากินอาหารทะเลมันจะแดงๆแล้วบวมออกหน้าออกตาคันเนี่ยก็ไม่เป็นอ่ะ
อืม ก็ไม่เป็น
ค่ะก็เลยบอกว่าเออตัวเนี้ยดีก็พอหมดก็มาซื้ออีกสั่งสั่งคนสวยเขาซื้ออีก
อ่า อ้าวก็ทานต่อ
ทานต่อ
อ่าฮะ
ตอนนี้ก็ยังทานอยู่ค่ะดีมาก
เสร็จแล้วไอ้ซีสกับไอ้ข้อเข่าหายยังฮะ
ตอนนี้ซีดก็เป็นเป็นแล้วก็ทานไปด้วยก็หายค่ะก็มาคำคำดูตอนแรกมันมันไม่หายขาดนะคะที่ว่าช่วงสามอาทิตย์นี่
อืม
มันค่อยๆลดทีละหน่อยทีละหน่อย
อืม
จนจนกระทั่งมันแบนอ่ะคำแล้วไม่มีเลยอ่ะค่ะมันแบน
สงสัยไหมครับ
สงสัยค่ะตอนแรกบอก
สงสัยถามอาจารย์ดูสิฮะ
ว่าทำไมมันหายค่ะอาจารย์ภายในประมาณประมาณ
เออนั่นสิอ๋อนี่นี่ยังไม่ยังไม่เคยถามใครเลยเหรอฮะ
ยังก็ค่ะยังค่ะยังไม่ได้ถามใครเลยค่ะ
นั่นสิฮะท่าน
คือคือหลายอาการเหลือเกินเนาะ
ค่ะ
เออ
แล้วก็เริ่มจากซิสก่อนนะฮะ
ครับ
คือ สีเขียวของเราเนี่ย มีอาสาสมัครใช้สี่แคปซูลต่อวันเป็นเวลาสิบห้าวัน เราก็พบว่ามันมีการเพิ่มเม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่งที่เรียกว่า ที เอช หนึ่ง
ครับ
ที เอช หนึ่ง ตัวเนี้ยหน้าที่ของมันคือจัดการกับสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกาย
อืม
เชื้อราแบคทีเรียไวรัสเนื้องอกมะเร็ง
อืม
นะฮะ นั่นคือธรรมชาตินะฮะไม่ใช่แคปซูลเราไปจัดการนะ
ครับ
เม็ดเลือดขาวจัดการ มันมีการเพิ่มขึ้นของ ที เอช หนึ่ง ตัวเนี้ยประมาณสองเท่า
ครับ
จากการกินสี่แคปซูลต่อวัน
อืม
เพราะฉะนั้นเนื้องอกตรงเนี้ย แน่นอนหายไปนะครับ
ครับ
แล้วก็ส่วนอื่นนี่ที่เป็น
ภูมิแพ้
ภูมิแพ้อะไรทั้งหลายแหละซึ่งผมก็ยังแปลกใจว่าภูมิแพ้เนี่ยหายจากไอ้แคปซูลสีเขียวคือตามปกติเราก็จะมากว่าให้ใช้แคปซูลสีชมพู
เออ ครับ
เพราะมันจะไปลด ที เอช สอง โดยตรงนะครับ
อืม
แต่กรณีเนี้ยผมก็คิดว่ามันอาจจะเนื่องจากมีอาการแพ้ที่ที่เพี้ยนไปจากที่เราคิดนะฮะ
อืม
ก็คือมันจะไป ลดการแพ้ลด ที เอช สอง โดยการเพิ่มขึ้นของ T regulator ซึ่งเกิดขึ้น
อืม
เหมือนกัน
ครับ
จากการกินแคปซูลเดียวกันนี่แหละเพราะมีการวัดตรวจเลือดแล้วก็พบว่าไอ้ T regulator ซึ่งเป็นตัวที่ไปกด
ควบคุม
ควบคุมอะไรไม่ให้มันเยอะไปนะฮะกลับไปสู่ภาวะปกติเพราะนั้นอาการพวกภูมิแพ้ทั้งหลายแหละก็หายไปด้วยนะครับ
ครับ อืมอืมอืม
ก็ตามปกติอย่างอาการแพ้อาการเคืองอะไรอย่างเงี้ยเรามักจะแนะนำตัวมังคุดมากกว่านะครับน้ำมังคุดเพราะว่ามันเป็นเพิ่มอยู่อย่างเดียวอ่ะคือเพิ่ม
อืม นะฮะ
T-reg เพิ่มตัวควบคุม
แต่ผมกำลังสันนิษฐานว่าอย่างของคุณเจนจิลาน่าจะเป็นเหมือนอักเสบนะฮะเพราะว่าบีบอย่างอย่างที่เวลาแพ้ยาย้อมผมบีบออกมามีน้ำหนองออกมาด้วย
ครับ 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 ก็ T ที เอช หนึ่ง มันก็ไปฆ่าเชื้อ
อ่า
นะฮะแล้วก็ไปกด ที เอช สอง
มันก็ไม่มีอาการอักเสบ
T-reg เพิ่มขึ้นมันก็ไปกด ที เอช สอง
อืม
ครับทั้งหมดมันก็ตอบโจทย์ด้วยแคปซูลเดียว
ครับ แล้วปัญหาข้อเข่าล่ะ
ค่ะ ข้อเข่านี้มาเริ่มเป็นเมื่อปีห้าสองค่ะ
อ่าแล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ตอนนี้ ถามคุณสวยคุณสวยว่าถ้าเป็นหัวเข่านี้จะทานอะไรคุณสวยก็บอกว่า สีชมพู ก็เลยสีชมพูไปทาน
อ่าฮะ
ก็หายอะค่ะ
ทานไปนานเท่าไหร่
ทานไปประมาณเดือนนะคะ
ประมาณเดือนหนึ่ง
ค่ะ
ไม่ปวด
ไม่ปวด
ไม่กุกกุกกุกกับ
ไม่ไม่ค่ะทุกทีเดินเนี่ยมันจะกุกกักกักแล้วเวลาเราบีบตรงเนี้ย
อืม ครับ
มันจะดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอะค่ะ
อืมอืม
แล้วก็พักหลังนี้เวลาเดินมากๆช่วงนี้มันจะปวด
อ่าข้อเท้า
แต่ตอนนี้พอทานบีมสีชมพูแล้วไม่มีอะค่ะ
แล้วทานยังไงครับเพราะมันมีทั้งสีเขียวสีชมพู
อ่าสีเขียวนี่ทานตอนเช้า
ครับ
แล้วก็สีชมพูนี่ทานก่อนนอน
จะได้ฝันเป็นสีชมพู
ค่ะ
ผมจำตอนนี้จำที่อาจารย์บอกได้สีชมพูนี่ทานก่อนนอนจะได้ฝันเป็นสีชมพู
เพราะตอนนี้ถ้าถ้าหัวเข่าหายแล้วสีชมพูก็ไม่ทานแล้วทานแต่สีเขียวอย่างเดียว
ครับ อ่านะฮะเอาละ